อะไรในร่างกายที่คิดว่า สั้นที่สุด เวลาเราเห็นคนหน้าตาดีก็จะเห็นพร้อมกันนะสมมติสมมติเข้ามาทางนี้สมมติเข้ามาทางนี้หนึ่งสองสาม
เออเห็นก่อนแล้วอะไรเงี้ยเออ
จัดเจ็ดวันเจ็ดคืนเจ็ดธีม
โอ้
เจ็ดประเทศ
โอ้ ตามนั้น
วันนี้เราอยู่กับคู่รัก LGBTQ ที่แบบอยู่ในวงการที่เปิดตัวเป็นคู่แรก ๆ เลยคบกันมากี่ปีแล้วคะ
อ่าเราคบกันมาสิบห้าปีแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
จำได้ไหมคะว่าตอนตอนจีบกันครั้งแรกอ่ะ
ใช่
จีบกันยังไง
ผมเจอเขาในงานแต่งงานพี่ชายแล้วผมก็เดินเอาแก้วแชมเปญไปให้ เออแล้วก็ถามว่าถามว่า
ไม่ แล้วยูยูก็พูดว่า
ถามว่าจำผมได้ไหมครับ
จำผมได้ไหมครับในใจก็คือคิดว่า
อืม
เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายยูก็บอกบอกว่าเนี่ยเป็น
น้องเจ้าบ่าวครับใช่
น้องชายของเจ้าบ่าวซึ่งเราเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวในงาน
ใช่
งั้นลองจีบกันแบบว่าครั้งแรกให้ดูหน่อยได้ไหม
อุ้ย
จำลอง
โอ้โห สวัสดีครับ รับแชมเปญหน่อยไหมครับ
สสวัสดีครับ
<laughs> จำผมได้ไหมครับ
ยูเหมือนวันนั้นมากเลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยยูเหมือนมากเลยอ่ะตกใจอยู่
มีความแบบเขินเขินสะดุ้งสะดุ้งนิดนึงอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเป๊ะเลยอ่ะนี่ขนลุกอยู่เนี่ยเออ
เออ
เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่าครับ
โอ๊ตครับ เรารู้จักกันโอ๊ตเป็นน้องน้องชายเจ้าบ่าว
อ๋อเออจำได้แล้วนี่เราโตมาด้วยกันนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออโอ้ดีใจที่ได้เจออีกครั้งนะครับ
ครับผมแล้วผมก็เอานามบัตรให้เขา
อ่าชน ชน อ่า
ไม่ใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ป่ะนามบัตรป่ะจำไม่ได้แล้วว่า
ไม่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 
อ๋อคุณเอานามบัตรให้ผม
ไม่ไม่ไม่เราเราชนกันเราเราชนกันเสร็จแล้ว
อ่า ชนแก้ว
ชนแก้ว <laughs> ชนแก้วพอชนแก้วเสร็จแล้วก็ยังเขินๆกันนิดนึง
อ่า
แล้วตอนจบอะไอยื่นนำบัตรไอให้อยู่ปะ
ใช่ มีนามบัตรป่ะใช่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 
ไอจำไม่ได้ ยื่นนำบัตรให้โอ๊ตแล้วตอนที่เรายื่นนำบัตรให้เขาเราพูดประโยคที่แบบเฮ้ยมากเลยแล้วบอกว่า ถ้าเกิดว่าโอ๊ตสนใจเข้าวงการบอกผมได้นะครับ
นึกว่าเป็นแบบนึกว่าเป็นโมเดลลิ่งอ่ะแล้วจะแบบโดนชวนชวนไปทำอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเอองงอ่ะแบบอืม
ใช่ไหมไอ้เรื่องเฮ้ยมากเลยไอ้ทำไปได้ยังไงก็ไม่รู้
อืม เออใช่ใช่
คิดว่าตัวเองแบบว่ามั่นมากด้วยนะแบบว่านี่คือนามบัตรของผมนะครับถ้าเกิดว่าอยากเข้าวงการเนี่ยบอกผมได้เดี๋ยวผมจัดให้ อุ้ยสมัยก่อนเราใช้นามบัตรเหรอไอ้ลืมไปเลยอะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เขาต้องแลกไลน์เนาะ
สมัยก่อนไม่ยังไม่มีแลกไลน์แล้วเรา ทักทางอะไรนะอีเมล
โอ้ใช่
อีเมลมาคนนี้อีเมลมา
เขาเออแล้วอีเมลหลังจากที่เราเจอเขาอีกวันหนึ่งเนี่ยเราก็อีเมลไปหาเขาเลย
โบราณไหมล่ะ ใช่ใช่
แล้วก็บอกว่าเออนี่วูดดี้นะดีใจที่ได้เจอที่งานแล้วเราก็ส่ง send ไปแล้วก็นั่งรออยู่เฮ้ยทำไมยังไม่ message กลับวะ
ถูก
ทำไมไม่อีเมลกลับผ่านไปหนึ่งวันก็แล้วสองวันก็แล้วสามวันก็ไม่อีเมลกลับห้าวันก็แล้ว หนึ่งอาทิตย์คือตอนนั้นเนี่ยห้าวันเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ
โอ้โห อือหือ
เว้ย คือนึกถึงวันที่เราเจอกันวันนั้นอะ
อือหือ
I รู้สึกว่า I เจอแล้วคนคนนี้ที่แบบ I อยากเป็นแฟนด้วย แล้วก็
อืม
อยากใช้ชีวิตด้วยจริงๆเจ็ดวันเลย you คิดดูสิ I ไม่ทำอะไรเลยอะ I รอ you เจ็ดวันแล้ว พอวันที่เจ็ดปึ้งตื่นมาตอนเช้าอัครพลจับจิตใจดนอีเมลมา
อืม
แล้วก็บอกว่าเออ มีโอนะครับ ขอบคุณที่ติดต่อมานะครับทำไมใช้เวลานานขนาดนั้นกว่าจะอีเมลกลับมาหา I อ่ะ
อาทิตย์นั้นมีประชุมกรรมการ
แล้ว you ไม่ไม่
<laughs> ยุ่งมาก
แล้ว you ไม่ดูอีเมลเลยเหรอว่า I อีเมลไปหา you อ่ะ
ไม่ไม่จะไม่ได้ดูอะยุ่ง
มันไม่ดูได้ยังไงก็มันเป็นอีเมลก็ต้องเข้าไปสิ
ยุ่งมากยุ่งมาก ยุ่งมากยุ่งมาก
I นึกว่า you แบบไม่สนใจ I ไง
ประชุมกรรมการนโยบายการเงิน
ตอนนั้น I รู้สึกว่า you อ่านอีเมล I แล้วแล้ว you ไม่ติดต่อกลับมา I รู้สึกว่าตายละเขาไม่ชอบเราเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย I นอยมากตอนนั้น แต่พอ you อีเมลกลับมา I มีความสุขมาก แล้วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราออกเดทเลย
ใช่
สิบห้าปีที่ผ่านมาใครคลั่งรักกว่ากันคะสอง
ข้างล่างกัน
สลับกันไปมาครับเป็นช่วงๆเออ
เท่ากันเนาะ
เออ
ใช่ไหม
เป็นเป็นเฟสเฟสไปเดี๋ยวข้างไม่ค่อยตรงกันนะครับ
เออแล้วสมัยก่อนเราทะเลาะกันเยอะเนาะ
ใช่ใช่
มันจะมีช่วงที่แบบว่าคบกันใหม่ๆช่วงแรกก็แบบสวีทมากแบบหวานกันทุกวัน อยากเจอกันทุกวัน อยากกอดกันทุกวันแหละแล้วก็จะมีช่วงนึงที่แบบทะเลาะกันบ่อยมากใช่ป่ะปีสองปีสาม
เออ อืม
แต่ตอนนี้หลังๆนี่คือแบบห่างกันไม่ได้เลย กอดกันทุกเช้า กอดกันทุกเย็น คือช่วงนี้คลั่งรักมากที่สุด ตั้งแต่คบกันมาสิบห้าปี
จริงเหรอ
จริง ตั้งแต่คบมาปีนี้คือคลั่งที่สุด ขาด you ไม่ได้เลยจริงขาด
อืม
you แล้ว I ขาดใจ you รู้เปล่า
อือหือ
เออ I บอก you แล้วใช่ไหมว่า I รู้ว่าเราไม่ควรจะพูดแบบนี้ แต่ชาติหน้า
อืม
I อ่ะยังอยากตามไปอยู่กับ you นะ you เข้าใจปะ
ไม่เอาสิเฮียกลัวเฮียกลัว
you ไม่อยาก you ไม่อยากให้ไปอยู่กับ you เหรอ
ไม่ไม่ต้องตามมาเนาะ
ไม่เอา I อยากไปอยู่กับ you ว่า
รอเออ
ขอเจอกันอีกชาติหนึ่งได้ไหมอ่ะเราอาจจะเป็นแม่ลูกกันก็ได้ หรือเราอาจจะเป็น หรือเราอาจจะเป็นแบบเพื่อนกันก็ได้หรืออะไรก็ได้อ่ะอีกืชาติหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อ ม พอละชาตินี้เหอะ ชาตินี้พอชาตินี้
ตามใจ
ล่าสุดเพิ่งขอแต่งงานกันไป
อืม
ทำไมถึงขอแต่งงานกันอีกรอบคะ
ก็ตอนนั้นมันมีมันมีข่าวออกมาว่ามันมีร่างพรบสี่ฉบับเข้าไปในสภาเข้าไปในสภาใช่ไหมแล้วก็มีการจัดประชุมชั้นกรรมาธิการ
ใช่ ใช่
แล้วเราก็ตื่นเต้นตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าร่างเหล่านี้มันผ่าน ก็แปลว่าเราจะสามารถแต่งงาน
อืม อย่าง
หรือว่าได้สิทธิ์แบบคนอื่น
เป็นทางการ
ใช่ใช่ใช่
ใช่จริงๆจะมันก็เป็นอะไรที่น่าฉลอง
เออ
อืม
ก็เลยขอแต่งงานเขาอีกรอบหนึ่งในคืนวันนั้น
อืม
ต่อหน้าหมูกระทะ แล้วตกลงจะแต่งงานใช่ไหม
แต่งสิเขาบอกวันนั้นบอกแต่งสิ
เออ
เออ
งานแต่งงานในฝันของ Woody โอ๊ตต้องมีอะไรบ้างคะ
จะต้องมีคอนเสิร์ตของลิซ่า
อือหือ
ใช่ไหมต้องเปิดด้วยคอนเสิร์ตต้องเปิดด้วยคอนเสิร์ตของลิซ่าเป็นลิซ่า
อืมฝันเขานะฝันเขานะ
ลิซ่าเป็นโชว์เปิด
อ่า
แล้วก็ จัดเจ็ดวันเจ็ดคืน
โอ้
เหมือนงานแต่งงานแขกเจ็ดธีม
โอ้
เจ็ดประเทศอืมนั่นแหละคือในฝันของโอ๊ตอะ
โอ้ ฝันเขานะฝันเขา
เจ็ดวันเจ็ดธีมนี่มีธีมอะไรบ้างคะ
ก็ต้องมีธีมเกาหลี แล้วก็มีธีมอเมริกัน แล้วก็มีธีมสัตว์ป่า เนาะ แล้วก็มีธีม ธีมไซไฟธีม
นี่คอมิคอนวะเนี่ย
อะไรนะ
ใช่ปะ
อะไรนะ
จะแบบคอสเพลย์อย่างเงี้ยอยู่อยากเปลี่ยนเจ็ดชุดใช่ไหม
ปอ อยู่รู้ได้ไง
<laughs> เออจัดงานเดียวให้เปลี่ยนเปลี่ยนกี่ชุดก็ได้
แต่ไฮไลท์เลยก็คือเราเราคิดกันแล้วว่าเราอ่ะจะแจกซอง
ใช่ ใช่
เป็นซองใส
ใช่
เป็นซองใส
ใช่
เพราะว่าเราได้มีโอกาสไปงานแต่งงานมาเป็นร้อยร้อยงานแล้ว เราลงทุนไปเยอะมาก ตอนนี้เราก็เลยอยากจะออกดอกออกผลเราก็เลยจะใส่ซองใส เราก็จะให้เอาเงินใส่ซอง และที่งานเราก็จะประกาศด้วย คุณนินี
เออ
ห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะประจานให้ทุกคนได้ยิน
อ่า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 
โอเคไหนๆคู่พี่โอ๊ตพี่วู้ดดี้มาทั้งทีมีคำถามจากชาวบ้าน อยากจะให้พี่วู้ดดี้กับพี่โอ๊ตเล่นเกมกันซะหน่อย
ครับชาวบ้านแถวนี้แหละ
เดี๋ยวจะให้พี่วู้ดดี้กับพี่โอ๊ตจับคนละอัน
อืม Boyfriends questions ใครสั่งอาหารเร็วใช่ป่ะ
ใครสั่งอาหารเร็วกว่ากัน ใครขี้งอนกว่ากัน ใครคลั่งรักมากกว่ากัน ใครขี้บ่นมากกว่ากัน ใครเปย์กว่ากัน เปย์ยังไงอะคะ
ทุกอย่างต้องใหญ่อ่ะต้องแบบบึ้มอ่ะบึ้มแบบบึ้มอ่ะเออกินสองจานต้องสั่งสิบอะไรอย่างเงี้ย
you ก็เวอร์อ่ะ
เออจริงๆจริง
you อย่าเวอร์สิ you เวอร์อ่ะ
อ่ะสั่งเก้าก็ได้อ่ะ
I สั่งเยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นป่ะ I ว่าเราต้องกินให้อิ่มอ่ะไม่ใช่ว่าไปแล้วก็แบบ you ชอบสั่งเนาะ
ไม่ใช่ยูยูไม่กินให้เหลืออิ่มยูต้องกินให้เหลือ
you อุ้ยแรงอ่ะ
อุ้ยเลยเหรออุ้ยเลยเหรอ
แรงอ่ะ
ต้องแบบเหลือเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
I ก็ไม่ได้ขนาดนั้น you I ก็นึกถึงหัวอกชาวบ้านคนอื่นที่ไม่มีกินเหมือนกันนะ
แล้วใครเรื่องงอน
นี่
ใช่เมื่อก่อนเนอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยละ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแต่สมัยก่อน you งอนมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
งอนทุกอย่างเลย แค่ลงลิฟต์ก่อนเขาอย่างเงี้ยแล้วไม่รอเขาก็งอนแล้วแล้วเฮ้ย you มันต้องรอกันด้วยเหรอลงลิฟต์อย่างเงี้ย you ต้องรอ I I ต้องรอ I ต้องรอ you เหรอก็ I ลงไปรอที่รถไม่ได้ไม่ได้ you ต้องรอ I ก็กลายเป็นว่าทุกวันเราก็ต้องรอเขาหน้าลิฟต์กดลิฟต์แล้วก็รอหน้าลิฟต์แล้วก็ลงลิฟต์พร้อมกันคือ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าลงไปเถอะเพราะว่ากดลิฟต์ค้างไว้แล้วคนในตึกด่าเออ
หรือแบบไปที่ไหนแล้วมองใครอย่างเงี้ยมองผู้ชายคนอื่นก็แบบมองใครมองอะไรชอบเขาเหรอ
วันนี้อันนี้ยูเป็นมากกว่าโอ๊ตนะ <laughs>
แล้วพูดถึงตัวเองป่ะ
เออ
ก็พอๆกันแหละ
เหรอได้ได้
สมัยก่อนเวลาเรามองผู้ชายคนอื่นเราก็จะแบบมองอะไรเดี๋ยวนี้ว่าเฮ้ยดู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 เฮ้ยคนนี้หล่อคนนี้หล่อบางทีแบบล่าสุดไปวิ่งวิ่งที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วมีคนหน้าตาดีวิ่งผ่านใช่ป่ะโอ๊ตเขาวิ่งแล้วหันอย่างนี้เลยอะไรตบป้าป้า
<laughs>
มองอะไรเออมองข้างหน้านี่จะล้มจะไปชนชาวบ้านอยู่แล้วแต่ก็หลายครั้งเนี่ยเวลาเราเห็นคนหน้าตาดีก็จะเห็นพร้อมกันนะสมมติสมมติเข้ามาทางนี้สมมติเข้ามาทางนี้หนึ่งสองสาม
เออเห็นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบเออเห็นก่อนแล้วอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าที่รักเห็นยังเห็นยัง
เออเห็นตั้งนานแล้วเออเห็นตั้งนานแล้ว เออ
ของพี่วู้ดดี้เปิดบ้างค่ะ
อะไรในร่างกายที่คิดว่า สั้นที่สุด
คำถามใครเนี่ยแต่ละความจำ <laughs> ความจำสั้นมาก
ว่าตอนนี้จำอะไรไม่ค่อยได้ เช่นแบบเมื่อวานนี้ไปทำอะไรมาก็จำไม่ได้ แล้วตอนแรกก็เครียดมากนะว่าแบบโอ๊ยจำอะไรไม่ได้โอ้ไม่เป็นไรแบบเราใช้ชีวิตเยอะมากเราเจอคนเยอะเราไม่ต้องจำทุกอย่าง แล้วมีอะไรอีกที่เราสั้น
สายตา
สายตาสั้น ความจำสั้น สายตาสั้น เป็นโรคโรคคนชราทั้งนั้นเลย
อืม
อะไรสั้นอีก สั้นเหรอ
อะไร
สั้นเหรอ
สั้นเลย
อ่ะอยู่คิดถึงอะไรอยู่อ่ะ
อยู่ด้วยกันมาสิบห้าปีเป็นห่วงอะไรอีกฝ่าย
อ่ะไปก่อนได้ไหม
ได้
ไอ้กลัวเดี๋ยวลืม เดี๋ยวนี้ต้องพูด ไอ้กลัวอยู่อยู่คนเดียว
อ่า
แล้วไม่มีไอ แล้วอยู่จะแบบ ไปไหนไม่ถูก
อ่า
ทำอะไรไม่ได้แล้วไอรู้สึกแบบไอสงสารอยู่มาก
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงอยู่ได้
ไอ
หมายถึงว่า ไปไหนไม่ใหม่ไหนได้
เออเราแค่กลัวว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เราสมมติเราตายไปแล้วเนี่ยเขาจะแบบ
อืม
เขาจะอยู่ยังไงใครจะดูแลเขา
อืม
ใครจะแบบนวดให้เขา
อืมพูดเหมือนทำให้เลยอ่ะ
กลัวกลัวกลัวเขาจะอยู่คนเดียวไม่ได้
ห่วงอะไรมากที่สุดห่วงว่าวันหนึ่งจะ panic แล้วจัดการกับความ panic ไม่ได้ ซีเรียสไปไหม
ไม่ซีเรียสมันก็เรื่องจริง
อืมห่วงว่าวันหนึ่งเขาจะจัดการจัดการกับ panic ไม่ได้
อืมเพราะมันก็ยากเนาะเวลาเป็น panic เนี่ยมัน
อืมอืม
ไม่เป็นใครไม่เป็นก็ไม่รู้ว่ามัน มันยากมากจริงๆไล่ก็กลัวเหมือนกันว่าวันนั้นแบบจะจัดการไม่ได้แต่แต่ทุกวันนี้อยากจะขอบคุณอยู่นะ
อืมอืม อืม
เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้ I โอเคกับการเป็น panic ก็คือว่า I มีแฟนที่เข้าใจ
อืม
แล้วก็ไม่เคยตัดสิน I ว่า เออ I แบบ แปลกหรือว่าผิดปกติอย่างเงี้ย you มองว่าเป็นเรื่องปกติแล้ว you ก็เป็นกำลังใจให้
อืม
I เสมอดังนั้นขอบคุณนะครับที่รัก ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้
มันเป็นหน้าที่
เนาะ thank you มากๆเลย
ถ้าต้องเลือกเพลงหนึ่งเพลงสำหรับอีกฝ่ายจะร้องเพลงอะไร หรือเพลงไหนที่เคยมอบให้กันฟังไหม
มันโบราณมากเลยเนาะ
ไม่เป็นไร
มันมีเพลงหนึ่งซึ่งตอนที่เราคบกันใหม่ๆอ่ะเราไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วเราก็ตัดคลิปแล้วเราก็ลงเพลงแล้วเป็นเพลงที่เป็นเพลงของเราจำได้ไหม I finally found someone ใช่ป่ะ I finally found someone
อืม
someone to share my life I finally found the one
I finally found the one
To be with every night
Every night my life has just begun I finally found someone
my life has just begun I finally found someone
โอ้โห ต้องไปฝึกประสานเสียงนิดนึงแต่ว่าได้อยู่
จริงๆมันก็เป็นเป็นเพลงของเรารู้สึกครั้งที่เราได้ยินเพลงนี้เราก็จะนึกถึงเราคบกันใหม่ๆเนาะเพลงความหมายมันคือแบบว่าได้เจอเนื้อคู่แล้วสักที
ใช่
อืม เก่ามากเพลงนี้
เก่ามาก
โอเค เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ อืม
เยอะดี
อุ้ยดูจิ้นเลยอ่ะ
อืม
หวานเลย
อะไรนะ
บอกว่าฉีดยา แค่นั่งก็ดูจิ้นเลย หวานเลยอ่ะ
ฮัลโหล
ตกใจไม่เคยเจอแบบว่า
กองใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมกองใหญ่มากเลย
กล้องใหญ่
ทำไมเราอายอ่ะเขินอ่ะ